ทดสอบก่อนส่งนะฮะเป็นตัว Epson eb w ห้าสิบเอ็ด นะครับจัดชุดพร้อมใช้งานนะครับ หน้างานของลูกค้าก็คือเป็นร้านอาหารนะครับมีแสงรบกวนนะฉายจอประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้ว นะฮะก็เลยจัดเป็นชุดตัว Epson eb w ห้าสิบเอ็ด ไปนะครับสเปคตัวนี้นะฮะคร่าวๆก็คือเป็นระบบ สาม LCD นะครับก็คือจุดเด่นของ สาม LCD ก็คือเราจะได้เรื่องแสงที่สว่างใช่ไหมครับ เรื่องสีที่มันจะสดใสกว่าอะไรประมาณนี้นะครับความละเอียดเป็น wxga นะฮะหนึ่งสองแปดศูนย์คูณแปดศูนย์ศูนย์ตัวนี้เป็น สิบหกต่อสิบ แต่ก็สามารถฉายเป็น สิบหกต่อเก้า ได้นะฮะความสว่าง สี่พัน Ansi lumen นะครับ contrast อยู่ที่ หมื่นหกพัน ต่อหนึ่งนะครับตัวนี้ก็คือฉายจอ ที่มืดก็จอประมาณ สิบสี่ เมตรได้นะฮะแต่ตัวนี้ลูกค้าจัดเป็นเซตหนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะฮะหรือว่าประมาณสัก สองเมตรเก้าสิบ นะครับอันนี้คือทดสอบแบบมีแสงรบกวนนะอันนี้เป็นตอนกลางวันคือ แสงรบกวนนี่คือแบบรอบทิศทางเลยนะฮะ พอภาพดูซีดๆหน่อยนะครับแต่ก็คือถ้าเป็นเป็นตอนกลางคืนคือสู้แสงได้สบายนะฮะจอหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบนิ้วมีแสงรบกวนเนี่ยได้สบาย นะฮะหรือว่าจะเป็น หนังกลางแปลงนะครับจอใหญ่ๆสักสิบสี่เมตรประมาณนี้ก็เอาอยู่นะครับ ก็เป็นแนวทางนะฮะประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับท่านที่กำลังจะเลือก ซื้อโปรเจคเตอร์อยู่นะฮะสำหรับงานที่มีแสงรบกวนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบนิ้วก็ Epson W ห้าสิบเอ็ด นะฮะหรือว่าจะเป็น หน่วยหนังกลางแปลงนะครับจอสักสิบเมตรสิบสองเมตรก็ W ห้าสิบเอ็ด ก็ได้นะครับแต่ถ้าเน้นความละเอียดสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัว Epson เอฟ เอช ห้าสิบสอง นะฮะสเปค สี่พัน Ansi lumen ความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะฮะเพิ่มงบอีกประมาณสัก หนึ่งหมื่น นะฮะก็จะได้เป็นตัว Full เอช ดี ไปเลยนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ